ทำกับข้าวตอนเย็นแล้วพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ายหนึ่ง แต่ยายก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเลย ฝนก็ตกพร้อมพี่น้องเอ้ย ยายก็สิเอาปลาใส่ หม้อฟดบุ้มๆ อุ๊ย ต้มปลาใส่อัน ฝักบักขามดิบแหมพี่น้อง มะขามดิบแหม ต้มแล้วน้ำขาวจันพานนี่พี่น้อง แล้วก็ใส่ผักกะแยงเข้าไป ยายละมักจั่งซั้นเด้ ตำพริกพอบวบๆ บี้ๆ นี่ใส่เลย ใส่บักขามดิบสามฝัก ยายก็สิปล่อยให้ปลาเพิ่นสุกก่อน เดี๋ยวสิปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องฝนก็ตก ยายก็อยากถ่าย ปิดไว้ก่อนพี่น้อง